ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันยังไงล่ะครับ
วันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายของมงคลที่ 2คบบัณฑิตกันแล้วนะครับ เราก็จะได้รู้ถึงประเภทของบัณฑิตกันนะครับว่าบัณฑิตมีกี่ประเภท และที่สำคัญเราจะได้ทราบถึงประโยชน์ของการคบหาบัณฑิตอีกด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นอย่ามัวชักช้ากันอยู่เลยครับ ไปฟังกันดีกว่าครับ
ก็เป็นอันว่า บัณฑิตภายนอก ก็ มีอยู่สองประเภทนะบัณฑิตแท้ๆเลยคือผู้ที่หมดกิเลส แล้วก็บัณฑิต ชั่วคราว คือผู้ที่ มีกิเลสเบาบางแล้ว มีกิเลสเบาบางแล้วมีความดีมีความประพฤติดีมากแล้ว ก็คบกันได้ ทีนี้ บัณฑิตภายในล่ะ ใคร เราเอง ตัวของเราเนี่ยแหละบัณฑิตภายใน ครั้งใดที่คิดดีพูดดีทำดี ครั้งนั้นแหละเรานี่แหละเป็นบัณฑิต นี่ชั้นที่หนึ่งก่อน ได้แก่อะไรได้แก่ตัวเราเองนี่แหละครั้งใดคิดดีพูดดีทำดีครั้งนั้นเป็นบัณฑิตนี่ชั้นที่หนึ่งแล้วนะ ชั้นที่สอง บัณฑิตชั้นที่สองเป็นไง ชั้นที่สองบัณฑิตชั้นที่สองเป็นไง หลังจากเราคิดดีพูดดีทำดีมามากเข้ามากเข้าเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นในใจโดยเราเองก็ไม่รู้ตัว มันจะเกิดขึ้นในปกติเลยคือ มันเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาเต็มที่ หิริคือความอายบาป โอตตัปปะคือความกลัวบาป จะให้ไปทำความชั่วสักนิดโอ้ยไม่เอาหรอกอาย ให้ไปขโมยของเขาไม่เอาอาย เราทำไม่ได้หรอกเราเป็นคนไปขโมยใครกินไม่เอา อาย อายอันนี้นี่อายแก่ใจตัวเองไม่ใช่อายคนโน้นคนนี้นะ ไอ้บางคนน่ะมันใจมันไม่อายหรอกแต่มันอายเขา กลัวคนเห็นอันนี้ยังไม่ได้เป็นหิริ โอตตัปปะกลัวบาป กลัวบาป เดี๋ยวตกนรกไม่เอา ไอ้บางคนมันไม่กลัวบาปแต่มันกลัวตำรวจจับไอ้กลัวตำรวจจับนี่ไม่ใช่โอตตัปปะนะ ไม่ใช่หรอก แต่ว่าพวกกลัวบาปเราก็นี่โอตตัปปะ คนที่มีหิริโอตตัปปะคืออายบาปกลัวบาปเป็นประจำคุณธรรมนี้สะสมมากเข้ามากเข้า มันก็แปลก ด้วยอำนาจธรรมะสองประการเนี่ย มันกลั่นให้เกิดกายขึ้นมา ธรรมเนี่ยธรรมะเนี่ยก่อให้เกิดกายขึ้นมากายอะไรล่ะ ก็คุณธรรมสองประการนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าอะไร เทวธรรม แปลว่า ธรรมะที่ทำให้คนเนี่ยคนธรรมดากลายเป็นเทวดาไป หมายยังไงหมายว่า พอมีหิริโอตตัปปะมากเข้ามากเข้าไอ้กายเนื้อของเราเนี่ย ความประพฤติต่างๆเราเหมือนเทวดาเลยอะไรเป็นความชั่วความบาปแล้วไม่เอาไม่ทำ ทำก็ไม่ทำ แม้แต่คิดก็แค่คิดจะไปทำก็ยังคิดไม่ออกแล้วก็ไม่อยากจะไปคิดมันด้วย พอคุณธรรมเนี่ยเต็มใจของเราเต็มที่แล้ว มันก่อให้เกิดกายละเอียดขึ้นมาข้างใน เขาเรียกว่ากายทิพย์ เกิดขึ้นมาข้างในตัวของเราเนี่ยเขาเรียกว่ากายทิพย์ หรือกายเทวดา ใครที่มีหิริโอตตัปปะเต็มที่บริบูรณ์อย่างนี้กายทิพย์เกิดขึ้นแล้วเมื่อมีชีวิตอยู่ ก็มีความประพฤติเหมือนเทวดาพระพุทธเจ้าเรียกว่า มนุสเทโว มนุสเทโว แล้วพวกนี้ล่ะ เมื่อละโลกแล้ว เมื่อละโลกแล้วโลกไปแล้วเนี่ย ไอ้เจ้ากายทิพย์นี่แหละมันจะไปเกิดต่อไปอีกไปเป็นเทวดาที่ว่าเป็นเทวดาเทวดาเอาอะไรไปเกิดกายทิพย์ในตัว มันกลั่นเอาความดีทั้งหมดติดตัวเข้าไปไปเกิดเป็นเทวดาต่อไปอีกทีนี้ นี่กายทิพย์นี้ก็เป็นบัณฑิตภายในชั้นที่สองของเราละ ทีนี้ถ้าเรา ตั้งใจหลังจากคิดดีพูดดีทำดีเป็นประจำตั้งใจเชียว ก่อนจะ นั่งสมาธิก็แผ่เมตตาเป็นประจำ ไปไหนเห็นใครตกทุกข์ได้ยากก็มีความกรุณาช่วยเหลือเป็นประจำ เห็นใครได้ดีก็สนับสนุนเขา นะสนับสนุนด้วยแรงกายได้ก็เอาสนับสนุนด้วยวาจาได้ก็เอา cheer up เขาได้ก็เอา เรื่องแม้ที่สุด ไม่รู้จะสนับสนุนอะไรอยู่ในสภาวะที่สนับสนุนไม่ได้จริงๆก็โมทนาด้วยคือดีใจที่เขาได้ดีที่เรียกว่ามุทิตา มุทิตาดีใจที่เขาได้ดีไม่อิจฉาเขาหรอก นี่มีคุณธรรมอย่างนี้แต่จะมีเมตตานะ มีกรุณา มีมุทิตา แล้วก็มีอุเบกขาด้วย อุเบกขาคือ คำว่าอุเบกขาแปลได้สองนัยยะ คือหนึ่งแปลว่ายุติธรรม มีชีวิตอยู่ก่อนรักความยุติธรรมเป็นชีวิตจิตใจให้ไปลำเอียงนี้ทำไม่ได้ เข้าพวกคนโน้นคนนี้ทำไม่ได้ มีแต่ความยุติธรรม หรือในกรณีที่สองอุเบกขาแปลว่า วางเฉย ไอ้สิ่งไรที่มันเหลือวิสัยที่เราจะช่วยเหลือได้ก็วางเฉยหรือเป็นคนที่มีใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวด้วยอำนาจของสมาธิอำนาจของฌานที่เราฝึกได้ นี่ก็อุเบกขาอีกเหมือนกัน คุณธรรมสี่ประการเนี่ยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพอฝึกมากเข้ามากเข้าตัวของเราเองมีชีวิตอยู่บนพื้นโลกนี้ ก็กลายเป็นพระพรหมเดินดิน นะเพราะนี่คือพรหมวิหารสี่ คุณธรรมสี่ประการนี้พอมีแล้วเราก็เหมือนเป็นพระพรหมเดินดินนี่แหละ ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาต้องกราบไหว้เราเชียวแหละเรามีคุณสมบัติสี่ประการนี้อยู่แล้วก็ มนุษย์ทั้งหลายก็เกรงใจ คนมีความยุติธรรมนี่แม้เด็กแม้เป็นเด็กผู้ใหญ่ยังเกรงใจเลย คนมีเมตตากรุณานี่ แม้เป็นเด็กผู้ใหญ่ก็เกรงใจ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีพร้อมบริบูรณ์เข้า คนนั้นเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่เหมือนพรหมอยู่บนพื้นดินนี้ ยังไม่พอ คุณธรรมอันเนี้ยก็กลั่นละเอียดมากเข้ามาเข้าก่อให้เกิดกายละเอียดขึ้นมาชนิดหนึ่งเรียกว่ากาย พรหม เรียกว่ากายรูปพรหมนะ เรียกว่ากายรูปพรหมซ้อนอยู่เข้าไปข้างในตัวเป็นกายละเอียดฝึกสมาธิมากๆแล้วก็จะเจอเองแหละกายรูปพรหมนี้ก็เป็นบัณฑิตภายในชั้นที่สามของเรา เป็นบัณฑิตภายใน ชั้นที่สามของเรา ถ้าละโลกไปตอนเนี้ยตอนขณะที่มีพรหมวิหารสี่พร้อมบริบูรณ์พวกนี้พอตายปุ๊บแล้วก็กายรูปพรหมเนี่ยนำไปเกิดเลยเกิดที่ไหน เกิดในพรหมมาโลกไปเป็นพระพรหมของเขา นี่ก็เป็นกันอย่างเงี้ยพระพรหมมาจากไหนก็มาจากคนนี่แหละ พระพรหมชนิดนี้ มีคุณธรรมสี่ประการ แต่ว่ามีหน้าเดียว ถ้าพอนอนได้ ถ้ามีสี่หน้าเหมือนที่หน้าโรงแรมเอราวัณไม่รู้จะนอนยังไง อันนั้นไม่เอา อันนั้นพรหมไทยปิง กับพรหมเปอร์เซียไม่เอา